Engages. Almiron. Trippier. Isak! Schär's header easily collectible. He has uh, hurried back as we head towards the final five minutes here. In by Trippier and over by.
สวัสดีครับ อยู่กับผมและทีมงานคุยก่อนเตะนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยก่อนเตะในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษนะครับรอบรองชนะเลิศเกมแรกนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างคู่เซาแธมป์ตันพบกับทางด้านนิวคาสเซิลสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาตีสามตรง ส่วนสนามที่ใช้การแข่งขันนะครับก็คือสนามเซนต์เมรี่สเตเดียม สถิติการพบกัน หก นัดหลังสุดนะครับทางด้านเซาแธมป์ตันนะครับชนะไปหนึ่งส่วนทางด้านนิวคาสเซิลนะครับชนะไปสี่แล้วก็เสมอกันอยู่ที่หนึ่งนัด อัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนเกมของทั้งสองทีมนะครับทางด้านเจ้าบ้านเซาแธมป์ตันนะครับของกุนซือนาธานโจนตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับลงเตะไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบ นัด ชนะไป สี่ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สิบสาม นะครับมีอยู่ สิบห้า คะแนน และผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้กับทางด้านแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ในรายการลีกล่าสุด ทำให้ตอนนี้นะครับห้าเกมหลังสุดนะครับชนะไป สาม แล้วก็แพ้ สอง ส่วนทางด้านความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านฮวนลาริออสกับติโนลิฟลาเมนโตนะครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ทั้งคู่ ส่วนผู้เล่นรายอื่นนะครับก็พร้อมลงสนามกันทั้งหมดนะครับระบบการจัดทัพในค่ำคืนนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นกาวินบาชูนูลงทำหน้าที่เฝ้าเสา แล้วในขณะที่แนวรับนะครับก็จะเป็นคลายวอลเกอร์ปีเตอร์กับโมฮัมเหม็ดซาลิซูแล้วก็ดูเยเชเลตาคาแล้วก็ลียันโกนะครับลงทำหน้าที่ ส่วนทางด้านโรเมโอลาเวียกับอิบราฮิมาดิยาโลนะครับคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางและในขณะที่แนวรุกนะครับก็จะเป็นมุสซาเซเนโปกับเจมส์วัตเพลาแล้วก็ซามูเอลเอโดซีนะครับลงทำหน้าที่และก็จะใช้เชอดัมนะครับลงยืนเป็นหน้าเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับนิวคาสเซิลของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวนะครับตอนนี้ทีมก็อยู่อันดับที่สามของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับลงเตะไปแล้วทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบ นัดชนะไป สิบสี่ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ สาม นะครับมีอยู่ สี่สิบห้า คะแนน และผลงานการลงเล่นนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งบุกไปเสมอกับทางด้านคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ ในรายการลีกล่าสุด ทำให้ตอนนี้นะครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะไป สอง แล้วก็เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ส่วนทางด้านความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านเอมิลคราฟกับแม็กทาเกสแล้วก็จอห์นโจนเชวีที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนผู้เล่นรายอื่นก็พร้อมลงสนามกันทั้งหมด ระบบการจัดทัพในค่ำคืนนี้นะครับก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นนิกโป๊ปลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะเป็นแดนเบิร์นกับสเวนบ็อกมันแล้วก็ฟาเบียนชาและคีแลนทิเปลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านชอนลองสตาฟกับบูโน่กิมมาไลและโจเชฟวิลล็อกนะครับคอยประสานงานร่วมกันอยู่ในแดนกลางแล้วก็ใช้โจลิงตันกับอเล็กซานโดอิลชักแล้วก็มิเกลอัสมิลอนนะครับลงยืนเป็นสามประสานในหน้าคอยหาจังหวะล่าตะข่าย สำหรับทัศนคติในเกมนี้นะครับทางด้านเซาแธมป์ตันนะครับค่อนข้างโชคดีนะครับในการจับฉลากหลายรอบที่ผ่านมานะครับได้เจอกับทีมที่ลีกต่ำกว่านะครับจึงผ่านเข้ามาได้แบบไม่ลำบากนักแต่ก็ต้องมาเจอเซอร์ไพรส์ใหญ่นะครับเกิดขึ้นในรอบ สิบหก ทีมนะครับด้วยการเปิดบ้านนะครับเอาชนะทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ แล้วก็เข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ส่วนเกมล่าสุดนะครับในบอลลีกก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้ให้กับทางด้านแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลนะครับกว่าจะเดินทางมาถึงในรอบนี้ได้นะครับก็ไม่ง่ายเลยนะครับมีเพียงเกมแรกเท่านั้นนะครับที่ได้เจอคู่แข่งในลีกต่ำกว่าหลังจากนั้นนะครับสามรอบก็ต้องมาเจอกับทีมในพรีเมียร์ลีกทั้งนั้นนะครับส่วนในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับก็จำเป็นต้องส่งชุดใหญ่นะครับเต็มสูบทำให้การเปิดบ้านเอาชนะทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ แล้วก็ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศมาได้อย่างเมามันส่วนในเกมลีกล่าสุดนะครับก็เพิ่งบุกไปเสมอกับทางด้านคริสตัลพาเลซนะครับไปด้วยสกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ แล้วก็ยื้อสถิตินะครับไม่แพ้ใครในลีกมา สิบห้า เกมติดต่อกันแล้วนะครับโดยเกมนี้นะครับเรทราคาเปิดไม้ทางด้านนิวคาสเซิลนะครับต่อที่ครึ่งลูกแนะนำนะครับให้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับเพราะจากที่เจอกันมานะครับทางด้านนิวคาสเซิลนะครับมักจะทำได้ดีเก็บชัยชนะนะครับได้เกือบทุกครั้งและด้วยภาพรวมในตอนนี้นะครับก็น่าจะฉายหนังม้วนเดิมอีกครั้งแน่นอนนะครับผมสำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการก็เป็นทางด้านนิวคาสเซิลนะครับต่อที่ครึ่งลูกสำหรับคู่นี้นะครับฟันธงอยู่ต่อทางด้านนิวคาสเซิลชนะ สองต่อศูนย์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคุยก่อนเตะนะครับในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษรอบรองชนะเลิศเกมแรกนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างคู่เซาแธมป์ตันเจอกับทางด้านนิวคาสเซิลสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาตีสามตรง ถ้าหากผิดพลาดประการใดยังไงก็ขออภัยทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วยหรือถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานคุยก่อนเตะด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปนะครับว่าเราจะมาคุยก่อนเตะในคู่ไหนกันบ้างสำหรับ part นี้กับผมและทีมงานคุยก่อนเตะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม